กุ้งพิซซ่าขนมปังกรอบมากเลย
สวัสดีครับก่อนสิครับ
ไปครับ เรากำลังกิน ขนมปังพิซซ่าที่กรอบมาก
มีอะไรบ้างครับเป็นส่วนประกอบ
ส่วนประกอบก็คือ
มีอะไรบ้าง
ขนมปัง ไอ้ตรงนี้สีแดงมันคือซอสมะเขือเทศ
ครับ
และตรงนี้มันคือซอสมะเขือเทศข้างในและทาด้วย
มายองเนส
มายองเนสตรงนี้ มันปิดซอสมะเขือเทศ
ครับ
และตรงนี้ก็ทา เนย
ชีส
ไม่ใช่ชีสชีสชีสตรงนี้ชีส
วิธีทำทำยังไงครับ
อืม ให้ผมกินหมดก่อน ค่อยเราไปทำกัน
เดี๋ยวครับ
ครับผม รสชาติมันกรอบมาก จริงๆ แต่มันเปรี้ยวอยู่แล้วก็กรอบ
อันนี้อันนี้ใครทำครับ
ผมส่วน นี่คือผมทำเองครับ
เหรอครับ
ครับ เดี๋ยวผมไปทำให้ดู ก่อนอื่นผมต้องกินให้จิ้มก่อน ก็ไปทำให้ดู
เลอะเทอะไหมฮะ
เยอะครับ เว้นวรรค